ทุกคนเร็วๆนี้อย่างที่ได้ยินเสียงของผมหายอยู่ วิดีโอนี้จะต้อง crazy สุดๆ อย่างที่คุณเห็นพลีอุกออนไลน์แล้ว ประเด็นก็คือเธอค่อนข้างติดเซิร์ฟเวอร์นี้ เธอไม่หยุดเล่นสักทีนี่ก็ปาไป สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ในโลกเอาตัวรอดนี้นะครับ เราเลยจะแกล้งเธอกัน เอาล่ะมุ่งตรงสู่บ้านของเธอกันเลยนะครับ เราจะไปที่บ้านของเธอ
ว้าวทุกคนคุณต้องไม่เชื่อนะว่าฉันติดใจโหมดใหม่ของเดดบานมาก ดูสิว่าฉันเท่แค่ไหน แบบว่าฉันมีทั้งหมวกเพชรเสื้อเกราะ netherite และฉันเอิมพยายามจะทำให้ทุกอย่างเป็น netherite แต่เอาเถอะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยแหละ ทุกชิ้นที่เหลือก็คือเพชร แล้วดูของที่ฉันมีในบ้านสิ ตรงนี้มีหินแล้วก็ดินที่ฉันทำฟาร์ม และตรงนี้ก็คือของที่ฉันขโมยจากชาวบ้านนะ คุณไม่ต้องรู้หรอก
เอาล่ะผมจะจุดไฟอ่าเธอจะได้ออกมาจากบ้านและมาดูไฟไหม้กันนะครับ โอเค ผมจะทำการซ่อนตัวตรงนี้เอาละพลิอุกพลิอุกที่หมู่บ้าน
อาเซลมีอะไร
มันมีไฟไหม้ที่หมู่บ้านด้วยนะ วิ่งเร็ว
อะไรนะไหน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 ว่าไงนะฉันไม่เห็นไฟเลยมันอยู่ไหนเนี่ยอะอะไรอ่ะนี่นี่ไงโอเคโอเค
โอ้เยี่ยม perfect เลย ทีนี้ได้เวลาเหมาะเหม็งที่จะเข้าไปซ่อนในนี้ ผมจะแทรกซึมเข้าไปในบ้านของเธอแล้วนะครับ เอาล่ะผมจะสร้างฐานตรงไหนได้บ้าง <gasps> เดาออกแล้วต้องคิดไม่ถึงแน่
ดับไฟแล้วดับไฟแล้วเอ๊ะมีอีกไหมหรือหมดแล้วเนี่ยเอิมฉันว่าหมดแล้วล่ะใช่ไหมเอิมโอเคไม่มีแล้วด้านในบ้านแล้วด้านในบ้านมีไหมโอเคดูดีอยู่นะ ฮ่าฉันจะต้องเอาของจากพวกชาวบ้านแบบว่าช่างมันเถอะบางครั้งพวกเขาก็กวนเท้าฉันเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันชอบขึ้นราคาของอะพวกฉันคิดว่ามันไม่ถูกต้องเลยสักนิดเดียวอะ
เอาล่ะถ้างั้นเรา อุ้ย
แล้วเราก็กลับมาที่บ้านนะ
เอาล่ะ
และเอาล่ะมาถึงอย่างที่พูดละ
เธอไม่เห็นผม โอ้แย่แล้ว
ไอ้พวกนี้คือไม้ที่ฉันใช้สร้างบ้านและตรงนี้คือของที่ฉันรวบรวมเอาไว้และอืมอย่างที่เห็นฉันมีก้อน netherite เอ่อฉันคงต้องไปหาต่อนั่นเพราะเพราะชุดเกราะมันสร้างตัวเองไม่ได้นะคุณต้องไปหาเองและสู้มันด้วยตัวเองอะ
เธอต้องออกไป ผมยังซ่อนอยู่เลย เอาล่ะ ผมจะเปิดไมค์แล้วหลอกเธอซะ
แล้วก็ฉันขอเอามันฝรั่ง
บู
ฮะ
เออเออไม่มีอะไร ฉันแค่อยากแกล้งเธอให้กลัว เออ
ARSEL
ไปละบาย มันก็แค่ jump scare
อ่ะเออเออโอเคเลย <laughs> ว้าวให้ตายเถอะมาเรามาก็แกล้งกันเลยเหรอพระเจ้านายทำอะไรเนี่ย ARSEL ฉันเห็นนายนะฉันเห็นนายอยู่ฉันเห็นนายอยู่
ผมไม่รู้ว่าต้องเปิดแผนที่ยังไง แต่ผมต้องเข้าไปด้านในบ้านของพลีอุกอีก และแผนของผมก็คือรอดให้ครบ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ข้างใต้บ้านโดยที่เธอไม่รู้ตัวนะครับ แล้วมาดูว่าเราจะทำสำเร็จไหม โอเคเอาละผมจะกระซิบทั้งวิดีโอโอเค มีสองเหตุผลคือเพราะพลีอุกอ่านได้ยินผม และเพราะเสียงของผมจะดังเกินไปนะครับ ผมเลยต้องกระซิบ
อันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนี้และอันนี้ก็อยู่นี่แล้วก็มันฝรั่งด้วยก็ฉันใช้ไม่หมดหรอกแค่สิบแปดแล้วก็ใช้อีกสิบหกตรงนี้อ๋อใช่แล้วถ้าเกิดฉันทอดมันฝรั่งทั้งหมดก็จะไม่เหลือมาปลูกอะสิเอาล่ะเสร็จได้จอบมาแล้วจะได้ออกจากบ้านฉันสักทีแล้วก็ไปหาที่ดีๆโอ้ดูสินั่นไงน้ำ
เอาล่ะทุกคนพลีอุกออกไปแล้ว โอเคโอเค เร็วเข้าเร็วเข้า <gasps> แล้วเธอมีโอแม่เจ้าโอแม่เจ้าโอเค perfect เลยต้องเงี้ยแหละเอาล่ะ perfect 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 มาวางเจนต้าลงไปที่เดิมและในทางทฤษฎีแล้วถ้ามีบล็อกทับมันก็จะได้ผลแต่ไม่ใช่จนกว่าจะวางกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้านบนแบบนี้นะครับเผื่อไว้ก่อนตรงนี้อีกทีตรงนี้แค่นี้ก็พอในทางทฤษฎีแล้วผมจะทำแบบนี้เลย โอ้โอ้โอ้เยี่ยมมาก perfect เลย perfect และตอนนี้ผมจะเริ่มสร้างฐานลับแล้วเอาล่ะไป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  โอเคไอเดียผมที่จะสร้างฐานลับแล้วไปขโมยของพลีอุกด้านบนแถมยังมีเครื่องดักเตือนไว้รอแกล้งเธอด้านล่างโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยและแผนของเราก็คือการเอาตัวรอดในนี้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับและนี่ก็คือใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงผมเลยคิดจะสร้างบันไดตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเอาไว้ตรงนี้เลย
นั่นไงบ้าน ARSEL จะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดฉันทำสวนระหว่างบ้านอ่ะเราจะได้แลกเปลี่ยนมันฝรั่งกับเขาเอาตามนั้นเลยแล้วกันนะโอเคเริ่มขุดกันเลยขุดดูตรงนี้ตรงนี้ที่ที่ฉันจะทำน้ำไม่จำกัดเอิมโอเคเทน้ำลงไปและฉันต้องการเพิ่มเอิมน้ำสองบล็อกน่าจะพอแล้วแหละหรือฉันต้องใช้เพิ่มนะเอิมจำไม่ได้เลย <laughs> ฉันเล่นโหมดเอาตัวรอดจนลืมวิธีทำอะโอเคฉันจะทำได้ใหญ่แค่ไหนกันแน่นะฉันคิดว่าตอนนี้ฉันได้ละตอนนี้ฉันมีฝรั่งมาสิบแปดลูกและฉันจะปลูกอันที่ฉันมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และเหลือสองลูกสุดท้ายตรงนี้ไงอันลูกสุดท้ายเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ให้พระอาทิตย์และน้ำทำหน้าที่ของมันฉันจะกลับบ้านแล้วก็เดาว่ามันฝรั่งน่าจะพร้อมเก็บตอนนั้นแล้วนะรอดู
โอ้แม่เจ้าพลิ้วออกมาแล้วต้องทำอะไรให้เงียบห้ามส่งเสียงเลยเธออยู่ใกล้จนจะเตะก้นได้อยู่แล้วนะครับเนี่ย
ใช่ดูสิมันพร้อมแล้วเอาล่ะรีบเก็บไปให้หมดเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะให้ดูอะไรที่ด้านบนบ้านฉันนะคุณน่าจะยังไม่เคยเห็นฉันว่าคลิปก่อนๆน่าจะเคยให้ดูอยู่มั้งเผื่อไว้ก่อนว่าฉันให้ดูอีกรอบ ตรงนี้คือโต๊ะ enchant และชั้นวางหนังสือบางทีฉันน่าจะต้องวางเพิ่มเพื่อบวก เอ็กซ์ พี อาจจะต้องตัดไม้มาเพิ่มและอืมมันก็คงไม่แย่หรอกเนาะถ้าเกิดมีสัตว์มาด้วยอะเล่นคนเดียวก็เหงาแหละ
เอาล่ะเธอขึ้นไปด้านบนมาดูกล้องกันเลยโอเคตัวแรกตัวแรกกับอีกตัวเอาล่ะอันนี้เอาไว้ดูเธอตอนขึ้นลงแต่ยังมองไม่เห็นอะไรเลยโอเคแค่นี้สบายบรือเลย
ถ้าเกิดฉันมีสัตว์เลี้ยงล่ะอืมก็ไม่แย่นะฉันเคยเห็นแมวอยู่บ้างรอบๆเมืองแต่ไม่มีปลาเลยอะโอเคใยแมงมุมฉันก็ไม่มีอืมโอเคใช้อันนี้ได้ฉันจะล่าแมงมุมแต่แน่นอนตอนเช้า มันยังไม่มีแมงมุมมันน่าจะมีเหมืองแถวนี้น่าจะได้เจอตัวง่ายๆอะนะ
เอาล่ะถ้างั้นมาเริ่มกันเลยตอนเนี้ย โอเคไหนดูซิว่าจะออกไปไหนได้ โอเคทางด้านหลังหลังบ้านนะโอเคเยี่ยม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 เลยผมต้องกลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วหยิบของก่อนเพราะผมมีไอเดียว่าเอ่อผมจะเปลี่ยนสีบ้านให้เป็นสีชมพูเหมือนสีของพรีอุกเลยเอาล่ะ perfect มาที่ด้านบนกันทางนี้แล้วเราก็กลับไปเอาบล็อกหวังว่าพรีอุกจะไม่เห็นนะผมว่าผมมีบล็อกเดียวกันกับพรีอุกที่ใช้ทำบ้านเธอผมจะได้เนียนง่ายเอาล่ะได้เวลาเตรียมตัวสำหรับการแกล้งครั้งใหญ่แล้วนะครับโอเคผมจะวางไว้ที่ไหนดีอ้าวดูนี่สิดูนี่สิทีนี้ผมก็จะทำก็คือคือการเอาบล็อกจากบ้านของมาริโอและแปลเปลี่ยนบล็อกสวยงามของพลีอุกเป็นบล็อกน่าเกลียดไปเลยมาริโอมีแตงโมอยู่เต็มเลยนะครับอู้ผมจะใช้แตงโมเนี่ยแหละโอเคโอเคโอเคแบบนี้แหละเอาละกลับไปกันเลยและยังมีกฎอีกหนึ่งข้อในวิดีโอผมใช้โหมดสร้างสรรค์หรือน้ำยาล่องหนไม่ได้เลยนะครับ challenge ก็คือการได้อยู่ใต้บ้านของพลีอุกสร้างฐานลับแกล้งเธอโดยที่เธอไม่รู้ไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วเราก็เข้าสู่ชั่วโมงที่สามแล้วหวังว่าเราจะทำได้ดีเอาล่ะรอแป๊บนะผมจะดึงออกแล้วแล้ววางแตงโมแทนพี่อุ๊กไม่อยู่บ้านแบบนี้แหละดีมาวางแบบนี้ขุดเข้าไปขุดเข้าไปวางไปเลยวางแบบนี้ไปเลยนะครับเอาล่ะรีบไปกันเลยรีบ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 ไปรีบไปรีบไปเพราะเธอยังไม่กลับมาเร็วๆนี้โอเคผมจะไม่หลบไปใต้บ้านตรงๆแต่นี่นับว่าเป็นการแกล้งอยู่นะครับทีนี้เข้ามาด้านในแล้วก็หยิบบล็อกทั้งหมดนี่ไปผมจะพังเตียงเธอและวางมันไว้ชั้นล่างก่อนที่เธอจะกลับมาเอาล่ะทีนี้ก็ได้เวลาลงมาแล้วจ้าบูมเยี่ยมยอดเลย
เฮ้ยมีหมู่บ้านใหม่ตรงนั้น เรามีอะไรบ้างเนี่ย ชาวบ้านพวกนี้มีอู้พวกนายมีมันฝรั่งมากกว่าฉันอีก แถมยังมีแครอทด้วย โอเค ฉันขอขโมยแครอทพวกนายหน่อยนะ เอาล่ะ บ้านทรงนี้เป็นธรรมดาของเขตนี้ที่น่าสนใจก็คือกระท่อมน้ำแข็งนั่น มันมีอยู่สองอันก่อนอื่น ฉันจะไปดูอันแรกว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดดูไม่มีอะไรเลยนะ แค่เตียงสองตัว ของฉันน่ารักกว่าเยอะเลย ดูสิ หลังจากนี้มีกล่องแล้วมีอะไรด้านในอีก สายจูงเหรอ หมายความว่าฉันหาแมวได้เหรอ แกอยู่ไหนเจ้าแมว มันต้องมีสักตัวแถวนี้แหละ เฮ้ยต้องมีแน่ เฮ้ยเจ้าเหมียวแกอยู่ไหน เฮ้ย ได้ยินเสียงแกแล้ว เฮ้ยเจ้าเหมียวมานี่สิ คุณต้อง คุณต้องค่อยๆไป ไม่งั้นมันจะวิ่งหนีซะก่อน มานี่เจ้าแมว มาเจ้าแมว มานี่เจ้าแมว ได้แล้ว ไม่เอาเลย รอบนี้แหละได้น้องเหมียวแล้วจ้าทุกคน โอเค ฉันอยากให้คุณเลือกชื่อมันมานะ คือฉันยังคิดไม่ออกเลย ไม่รู้สิ อาจจะเป็นหมันฝรั่ง ชื่อนั้นก็ไม่น่าเหมาะกับน้องแมวเท่าไหร่นะ อืม งั้นก็ทิ้งไอเดียไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ และอันที่ได้ไลค์เยอะที่สุดก็จะถูกเลือก สำหรับฉันตอนนี้จะเรียกแกว่าหมันฝรั่งไปก่อน จนกว่าผู้ติดตามจะเลือกชื่อที่เหมาะกับแกให้นะ ตอนนี้แกชื่อหมันฝรั่ง ฉันจะพาหมันฝรั่งกลับบ้านแล้วเอาน้องไปเก็บมาเร็วไปกันบ้านกัน
ตอนนี้ผมจะเอาบล็อกเดียวกันที่เธอใช้สร้างมาวางไว้แถวนี้ เอาล่ะต้องอย่างนั้นแหละให้ตายสิ บล็อกพวกนี้นี่สีสวยเป็นบ้าเลย เอาล่ะเอาล่ะ perfect เลย เอิมพื้นเธอเริ่มเป็นสีมาเจนต้าแล้ว เอาล่ะผมจะวางเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ และตอนนี้ผมจะขึ้นไปชั้นสองเพื่อจะขโมยของของเธอเพิ่มเติมนะครับ
เอาล่ะมันฝรั่งเกือบถึงบ้านแล้ว เออตรงนี้ไงบ้านฉัน นี่คือบ้านฉันเอง แกชอบไหม มันสีชมพูน่ารัก ถึงแม้แกจะไม่สีชมพูก็เถอะนะ อ๊ะทำไมมีบล็อกล่ะอ่านี่มัน ARSEL เข้ามาพังบ้านฉันแน่นอนว่าเดี๋ยวนะมีอีกเหรอก่อนหน้านี้ไม่เห็นมี
โอ้สวยแล้วเธออยู่ด้านบนผมพังบล็อกไม่ได้เดี๋ยวเธอจะได้ยินเอา
เข้ามาแล้วฉันจะเอาแกไว้ตรงไหนดีแล้วแตงโมมาได้ยังไงเนี่ยอะไรนะเอ๊ะมันไม่ได้ตรงนี้นี่แท่งไม้ก็ด้วยมันมาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลยแล้วเตียงฉันล่ะเตียงฉันมันไปไหนแล้ว
ผมอยากให้เธอออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เพราะไม่งั้นเธอจะได้ยินเดี๋ยวเธอเอาแมวมาอย่างนั้นเหรอ
โอเคฉันจะทำรั้วแกจะได้ไม่หนีไปไหนนะเอาล่ะต้องเอาแท่งไม้ก่อนวางอันนี้ทีตรงนี้ทีทีนี้ฉันจะไปจับปลาแกยังไม่ใช่สัตว์เลี้ยงฉันนะฉันเลยต้องเลี้ยงดูแกก่อนนะนะ
เฮ้เธอมีแมวแล้วเหรอมันไม่ใช่ของโกคูหรือดาโน่เหรอแล้วแมวดาโน่หวังว่าจะไม่ใช่นะเพราะเขาต้องบอกผมเป็นฟืนเป็นไฟแน่
แกอยู่นี่นะมันฝรั่งรอนี่เดี๋ยวฉันจะไปหาปลามาให้แกกิน
โอเคได้เวลารื้อของพวกนี้ออกแล้วแล้วไปที่ชั้นบนเพื่อขโมยเตาผิงของพี่อุ๊กกันโอเคมาวางกำแพงเดียวกันที่เธอมีตรงนี้เยี่ยมไปเลยกำแพงเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับแบบเดียวกันอย่างกับทอดแบบหรือลอกกันมาเลย
เอาล่ะทุกคนเอ่อดูสิมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะจับปลาได้เราว่าเมื่อไหร่ปลาจะมาเอ้ยดูสิปลามากินเหยื่อแล้วได้แล้วได้มาตัวหนึ่งแล้วเยี่ยมไปเลยนี่ปลามันก็ไม่ได้จับนานขนาดนั้นนะเพื่อให้ไม่ให้เสียเวลาฉันจะตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จำนวนที่พอเหมาะอย่างที่คุณเห็นฉันมีปลาห้าตัวแล้วแล้วหวังว่ามันจะพอมันต้องพอแหละถ้าเกิดไม่พอเอ้ยโถ่เอ้ยเจ้าหมันฝรั่งคงหิวตายแน่เลยอะ
โอเค perfect perfect เอาล่ะต้องลองขึ้นไปชั้นบนก่อนพลีอุกไม่น่าจะเอา เธออยู่นั่นดูสิดูสิดูสิเธออยู่ตรงนั้น
ดูสิว่าแกอยู่ไหนอะนี่ไงเรามานี่มามานี่มานี่มาใช่ดูสิฉันมีปลาให้แกด้วยนะดูยังก่อนเอ้ยแค่สองรอบเองโอเคฉันได้แมวมาแล้วน่ารักจริงๆเลยนะแกมานั่งบนกล่องด้วยดูนี่สิ
เอาล่ะผมจะมองเธอผ่านกล้องดูสิโอ้เธอเลี้ยงแมวด้วยเหรอป้าน่าเธอรับเลี้ยงแมวเหรอเนี่ยน่ารักจังเลย
ก็ในเมื่อแถวนี้ไม่มีอะไรเหลือให้ทำแล้วนี่ชาวบ้านห้ามเข้ามาที่บ้านฉันนะต้องบอกอีกครั้งนี่นายนี่กวนใจฉันจริงเลยเดี๋ยวแม่ขังซะให้เนี่ยได้แล้วเดี๋ยวแม่จะสร้างรั้วกั้นเพิ่มแล้วกันนะโถให้ตายเดี๋ยวเจ้าพวกนี้ทำฉันแทบบ้า
ได้โอกาสแล้วล่ะผมจะซ่อนนะเงียบ เงียบเงียบเงียบผมต้องเข้าไปด้านในเพื่อให้รู้และห้ามใจร้อนต้องระวังตัวไม่งั้นเธอจะได้ยินเสียงผมเอาล่ะเธอไปแล้ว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 
โอเคยี่สิบเก้ามันน่าจะพอแล้วแหละไปกันเถอะตรงนี้ฉันจะไม่คิดมากแล้ว
เอาละ ผมจะขโมยเตาผิงเธอเสร็จแล้วไม่เอากล่องแต่เอาทั่งตีเหล็กอู้เยี่ยมเลยโต๊ะ enchant ด้วย
เอาล่ะปิดทางซะเลยแล้วมันก็เสร็จแล้วทีนี้ก็ได้เวลากลับบ้าน
โอ้พระเจ้าเธอมาแล้วเธอกลับมาแล้วอ้าเธออยู่นั่นเธออยู่นั่นเธออยู่นั่น
และฉันจะคราฟเรือต่อเราจะได้ไม่เสียไม้กับโต๊ะคราฟไปอีกเออแต่แต่ แต่เดี๋ยวนะไม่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 มันมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ฉันเคยมีเตาผิงตั้งสี่เตาหายไป
โต๊ะ enchant วางตรงนี้แล้วก็ เตาผิงด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ และทั่งตีเหล็กอ่าอันนี้แหละ โอเค perfect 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 perfect
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วตรงนี้ทุกอย่างปกติใช่ไหมไม่โต๊ะโต๊ะ enchant ไม่เอาโต๊ะ enchant สิเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่ฉันฉันเริ่มใกล้บ้าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ของฉันก็หายไปซะดื้อๆก็ก็ดูสิฉันจะแกล้งว่าคิดไปเองกันแล้วกันนะบางทีฉันอาจจะแค่เสียสติอาจจะแค่ทำเรือแล้วก็ทำที่ค้างคาไว้ก่อนนะเพราะว่าชาวบ้านยังไม่หยุดรังควานฉันหรอกเขามองไม่เห็นฉันทุกคนต้องระวังเขาเขายังไม่รู้ตัว
ผมมีไอเดียอยู่นะโอ้เป็นไอเดียที่ดีมากเลย ผมไม่รู้ว่าเพลงอุกชอบเพลงของผมแค่ไหน ชื่อเพลงว่าตูเบนเบนนาดาเอสลอดเควสเควสที่ผมจะทำก็คือการกลับไปบ้านของตัวเอง ที่ที่ผมมี mod เอาไว้จะเปิดเว็บให้เธอฟังเพลงของผมคาบ้าน เอาล่ะถ้างั้นเราไปกันเลยนะครับ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะอุตะ ผมขอเริ่มก่อนแล้วนะ เอาละนะ ลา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 ว่าไง
ARSEL ว่าไงฮัลโหล
เอ่อเธอทำอะไรอยู่เหรอ
เอิมฉันพยายามจะขังไอ้ชาวบ้านนั่นพวกมันกวนฉันไม่เว้นแต่ละวันเลยอะ
เอพลีอุกฉันไปเช็คค่าสถิติจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว เธอเล่นไปตั้ง สิบแปด ชั่วโมงเลยเหรอ เธอไหวแน่นะ
เอ๊ะก็แบบก็ฉันเหนื่อยอยู่บ้านแต่ตรงๆนะไม่เชื่อฉันหรอกว่าฉันน่ะติดเดดบานขนาดไหนอะ
คือแบบมันเยี่ยมมากเลยใช่ไหม
ใช่มันเจ๋งมากๆโดยเฉพาะอัปเดตใหม่อะมันสนุกมากๆเลย
เอ่อพลีอุกขอโทษที่ต้องขัดนะ แต่ว่าฉันต้องไปแล้ว แล้วแมวนี่มันอะไรอ่ะ
ของฉันเอง
ขอตีมันได้ไหมเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่อย่าแม้แต่จะคิด
อ่ะก็ได้ฉันไปแล้วบายเล่นต่อไปนะ
เออบายแปลกชะมัดเขาอยากจะตีแมวฉันทำไมไม่เข้าใจสักนิดเลย
เอาล่ะทุกคนได้เวลากลับมาที่บ้านผมชั้นบนชั้นบน ผมมี mod ไว้ช่วยดูอยู่เผื่อคุณไม่รู้นะครับมันคือเจ้าสิ่งนี้เอาล่ะผมจะเปิดหน้าเว็บและเล่นวิดีโอได้ทุกแบบเลยแม้แต่เปิดทางเว็บเลยก็ยังได้เลยนะครับเอิมก็เอาละพี่อุ๊กอยู่ตรงนั้นนะและจำเอาไว้ว่าห้ามโหมดสร้างสรรค์ห้ามหายตัวและผมต้องกลับไปซ่อนที่บ้านเธอโอ้เอาละเอาละเอาละ perfect เลย โอเคเธอยังไม่มองนะเอาล่ะตอนนี้ผมต้องทำแบบโย่ โอเค perfect เลยผมจะวางจอแสดงเว็บไว้ตรงนี้โอเคเราจะเพิ่มลิงก์เข้าไป perfect เลยหน้าจอใหญ่เอามากๆเลยนะครับเนี่ยใหญ่จัดเลย
เอาล่ะทุกคนอย่างที่คนเห็นฉันพาเขามาแล้วเอาล่ะตอนนี้ทีนี้ฉันจะพังสักหน่อยแล้วก็หยิบนี่ใส่กระเป๋าเผื่อเอาไว้พาเขามาตรงนี้หลบหน่อยแล้วมันฝรั่งอ่ะโอเคเสร็จสักทีเอาล่ะเยี่ยม เข้าไปต้องรีบหน่อยฉันจะพังตรงนี้และเสร็จเรียบร้อยโดนขังแล้วฮะทีนี้แกจะไม่สามารถเข้ามาวอลแวร์ฉันได้แล้วบ้านฉันไม่ใช่ที่ของแก โอเคเดี๋ยวมาฉันไปติดข้างในนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาจะวาร์ปออกมาเองเอ๊ะนี่ถ้าเกิดชาวบ้านทำเรื่องเลวร้ายนายจะต้องบอกฉันนะเข้าใจไหมถ้ามันทำอะไรแกมันเสร็จแน่เอาล่ะกลับบ้านกันดีกว่า
โอเคผิวอยู่ด้านบนนั้นเอาละสาม สอง หนึ่ง
โอเคเอ๊ะเสียงใครอะเพลงของ ARSEL เหรอแต่ยังไงเขาเปิด YouTube เหรอ
และมาอยู่ตรงนี้คุณจะเห็นเห็นเห็นว่าไม่มีอะไรเลย
บีทเพลงก็ใช้ได้อยู่นะคุณชอบไหมเปิดฟังอีกรอบก็ได้นะแต่เอ๊ะทำไมมันเอ่อมันเปิดขึ้นมาเองหรือว่าอะไรเนี่ย
โอเคแจ๋วเลย ทีนี้พลีอุกก็มัวแต่จะสนใจเพลงของผม ผมจะขึ้นไปด้านบนระหว่างที่เธอไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ
โอเคมั่นใจว่า ARSEL เปิดเพลงปาร์ตี้ที่อยากชวนทุกคนเข้าไปอ่ะ
เอาล่ะปิดเพลงกันดีกว่า
เอ๊ะเขาหยุดแล้วเหรอ ปาร์ตี้ ARSEL จบแล้วเหรอ ไม่เอานะอย่าเพิ่งรีบจบสิ
เนี่ยแหละที่ผมจะทำคือผมได้ เจ็ด อี เอ็กซ์ พี level แล้วก็กลับไปที่บ้านของเธอเพื่อส่งข้อความแปลกๆไปหาเธอที่บ้านเธอ
ฉันมองไม่เห็น ARSEL เลย ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจัดปาร์ตี้ไปเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขาไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำแต่เอมแสแสดงว่าไม่มีปาร์ตี้เลยสิ ใช่ไหมหรือแบบไม่สิบางทีก็อาจจะฟังเพลงจากด้านนอกก็ได้แต่เอ๊ะ ฉันจะพยายามไม่คิดถึงมันแล้วกันแล้วบ้านอยู่ไหนล่ะ
เอาล่ะถ้างั้นจะลุยแล้วนะผมจะเขียนโน้ตแรกคุณไม่ชอบอย่างนั้นเหรอโอเคอันต่อไปเพลงมันไม่ดีหรือยังไง โอเค perfect เลยแล้วอีก ถ้าคุณไม่ชอบแสดงว่า taste การฟังเพลงของคุณนั้นค่อนข้างแย่มาก โอเคเสร็จแล้วโอเคโอเค perfect เลย perfect perfect
เอาล่ะมานี่เจ้าม้าของฉันฉันจะพานายไปอยู่ด้วยกันใช่ไหมหมันฝรั่งฉันจะพาแกมาอยู่นี่นี่แหละมัดแกไว้นี่ก็จะได้ไม่หนีไปไหน หรือบางทีฉันอาจจะพาแกเข้าคอกในหมู่บ้านอยู่ไหนนะจำได้ว่าในคอกมันมีสัตว์อยู่หลายตัวฉันแน่ใจว่าเคยเห็นมามาก่อนแถวนี้ใช่ดูสิมันมีม้าเยอะมากแถวเนี้ยอยู่ตรงนู้นด้วยแถมมีแกะด้วยอ๋อใช่ฉันจะขโมยอาหารพวกมันมาหมดโดยเฉพาะพวกยาไฟ
รอมาตรงนี้อุตะโอเคผมจะทิ้งโน้ตเอาไว้ตรงนี้อีกอันตรงนี้แล้วอีกอันก็ตรงนี้และตรงนี้อีกและก็วนไปรอบๆ <gasps> โอ้วิ่งเร็วเข้าไปด้านใน โอ้เจ็บ
โอเคเหลือแค่ตรงนี้แล้วฉันจะเอาทุกอย่างของพวกเขาและไว้มาคืนทีหลังเพราะว่าก็นับเป็นสินบนแล้วกันนะพวกชาวบ้านก็งี้แหละ <laughs> ชีวิตเขาก็เป็นเงี้ยพวกนายมักจะมีของมาเติมถึงยังไงนายก็ไม่ชอบให้เกียรติฉันเลยพวกเขามักจะเข้ามาในบ้านฉันนะนะก็หวังว่าฉันจะไม่ต้องเอาอะไรมากันพวกนั้นแหละนะเอาล่ะฉันจะเก็บรวบรวมอาหารพวกนี้และเอาไปให้น้องม้ากิน
โอเคผมแค่ต้องรอให้เธออ่านโน้ตถ้าเธอออกไปนั่นคือเวลาที่ผมจะขโมยทุกอย่างจากบ้านของเธอตอนนี้สิบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหน้านี้ไม่เป็นแบบนี้บางคนเปลี่ยนกระจกของฉันไม่ไม่เข้าใจตรงนี้ก็ด้วยเดี๋ยวฮะโน้ตอะไร คุณไม่ชอบเหรอไม่ชอบอะไรอ่ะ
โอเค <gasps> ผมว่าเธอเจอแล้วทีนี้เราต้องออกไปผมจะได้ปล้นสะดมบ้านของเธอให้เกลี้ยง
โน้ตนี่เป็นของใครทิ้งไว้เดี๋ยวนะฉันขอออกจากบ้านก่อนแกใช่ไหมไอ้ชาวบ้านออกไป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 
โอเคผมจะหยิบมันขึ้นมาผมจะหยิบมันขึ้นมาทั้งหมดเอ่อดูสิผมจะเก็บมันทั้งหมดเลยแต่ให้ผู้บุกรุกโอเคผมจะเก็บของเอาไว้ที่ผู้บุกรุกนี่แล้วกัน
เออดูสิมันมีอีกแผ่นหนึ่งตรงนี้มันต้องมีเพิ่มแน่ๆใช่ดูสิมีอีกแผ่นหนึ่งด้วยเออ เพลงมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ก็เพลงมันดีนะ แค่แบบไม่รู้สึกมันก็รู้สึกแปลกๆไปหมดเลยอะ taste การฟังเพลงของคุณมันห่วย ขอโทษแล้วกันนะที่รสนิยมของฉันน่ะมันผิดอะไรอะแล้วถ้าเกิดฉันไม่ชอบขึ้นมาล่ะ ถ้าฉันไม่ชอบแล้วมันไปอะไรอะฮะ ฉันไม่ชอบแล้วมันจะเกิดอะไร แต่ฉันชอบนะ ฉันชอบเพลงเพราะดี แล้วหมายความว่ายังไงอะไม่ชอบ
เอาล่ะหยิบนู่นนี่มาผมจะออกไปจากที่นี่แล้ว เอาล่ะผมออกมาแล้วโอเคผมคิดว่าการขโมยของมามากพอแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยเพื่อนโจรผมยังอยู่ด้านบนไม่อยากจะเชื่อเลยผมมาตัวซวยมาด้วย
ไหนดูสิ ฉันกลับมาที่บ้านแล้ว เพราะมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะสิ แล้วมันแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ของชาวบ้านแกใช่ไหม โอเค ฉันจับชาวบ้านได้คาหนังคาเขาเลยเขาทำกล่องฉันพังหมดเลยอะ ก็แบบทุกคนดูสิ หมู่บ้านนี้มันหายนะชัดๆเลยอะชาวบ้านขโมยของทุกอย่าง
ผมมีไอเดียผมจะทำ lucky block เป็นทางให้เธอตามผมมานะครับ
ไม่อยากจะคิดอะโมโหจนหน้าจะหลุดแล้วเนี่ย ดูสิว่าฉันวางมันไว้ตรงนี้ อย่างน้อยๆก็คนเก็บไว้อยู่แล้ว ของที่พังไว้เดี๋ยวค่อยมาเรียงทีหลังก็แล้วกัน ชาวบ้านแกโดนฉันแน่เขาอยู่ไหนนะ เฮ้ยชาวบ้านไอ้แว่นี่ ชาวบ้านออกมานี่เลย แกไปไหนไม่รอดหรอกนะ ตายซะเถอะ
เอาละเธอกลับบ้านมาแล้ว เอ่อ มันอยู่ไหนนะ อ่า นี่ไง โอเค ทาง lucky block perfect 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 ผมต้องล่อเธอ วาง lucky block ตามทาง เธอจะได้มาเสียเวลาหัวหมุนอยู่นี่ เอาล่ะ เยี่ยมมากเลย และตอนนี้ตราบใดที่เธอยังเห็นอยู่ เราก็จะเริ่มพังและผมก็จะไป
ดูฉันสิ ฉันมีอาหารแต่นายไม่มี <laughs> และฉันจะทำลายผลผลิตของแกด้วย นี่อะไรนะ สนุกมากเหรอ แอบเข้าบ้านชาวบ้านนะนะ สนุกมากเหรอ
เอาล่ะทุกคนผมว่าพลีอุกกำลังโมโหใหญ่เลย ก็แบบอ่าดูสิ ไม่เป็นอะไรหรอก จะเล่นเซิร์ฟเดดบานตั้งแต่ สิบแปด ชั่วโมงต่อวันเลยเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ปาไป ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว แบบผมอยากจะบ้า
กลับบ้านแล้วให้ตายเถอะปวดหัวจะตายชัก โน้ตพวกนี้ฉันจะทิ้งไว้แถวนี้แหละ ก็ฉันมีที่วางแล้วแมวก็อยู่ด้านบน ฉันเก็บอะไรไว้ไม่ได้เลย โอเค อะไรนะ Lucky Block Lucky Block มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เอาล่ะรอผมแป๊บนะ โอ <gasps> เค
เอิมฉันจะพังมัน โอเค ต้องใช้พลั่วขุดได้ละ
โอเคเธอทำอะไร <gasps> โอเคเกือบซวยแล้วเธอเกือบเห็นผมแล้ว
กางเกงเพชรเหรอ แต่ฉันมีคู่หนึ่งแล้วไม่จำเป็นหรอก เพชรคุกกี้ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ฉันจะไปต่อ เมื่อกี้เห็นแวบๆหนึ่ง โอ้ ฉันได้ลาวา ต้องการอยู่พอดีเลย เอิ่ม โอเค เฮ้ย ทับทิม งดงามมาก
เอาล่ะก็ในครั้งหน้าถ้าผมมีเพื่อนโจรด้วยผมจะพามาและขโมยแม่มทุกอย่างเลย perfect มันอยู่ด้านในเหรอเอาอันนี้ด้วยกันแล้วกัน
โอ้มีอีกอันหนึ่งด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่ง ฉันมาแล้ว โอเค อีกอันหนึ่ง โอเค มีไหมนะ โอเค ฉันว่าฉันหมดแล้ว เอ๊ะ แต่เอ๊ะ น่าแปลกจัง
โอ้เวน เอาล่ะผมจะอยู่แถวนี้ไปก่อนโอเคผมได้ทุกอย่างมาแล้วได้ทุกอย่างของเธอหมดเลยนี่แหละการแกล้งที่สมบูรณ์แบบแค่หนึ่งชั่วโมงก็ครบวันแล้วนะครับเนี่ย
กกกล่องของฉันล่ะ เออกกล่องของฉันหายไปไหน เอ๊ะ มันมีกล่องใหญ่แล้วก็กล่องเล็กตรงนี้แล้วมันหายไปไหน รอรอเดี๋ยวนะ ทำไมทุกอย่างถึงหายไปจากบ้านฉันได้ล่ะ ไม่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไม่เข้าใจอะไรสักนิดเลย ว้าชาวบ้านนี่พวกแกต้องชดใช้ ไม่สิ พวกมันออกมาไม่ได้ แสดงว่าไม่ใช่พวกนั้นงั้นเหรอ
เอาล่ะเธอร้อนรานใหญ่เลย <laughs> เอาล่ะผมว่าถึงเวลาไปบอกความจริงเธอแล้วผมจะไปบอกเออความจริงว่าไง
ARSEL ไงพาเซลฟังนะนายรู้ไหมว่ามันมีอะไรเกิดที่บ้านฉันน่ะทุกอย่างมันหายไปหมดเลยทุกอย่างมันหายไปหมดเลย
เอ๊นี่เธอคิดว่าจะสร้างบ้านด้วยแตงโมได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเธอคิดจริงเหรอเนี่ย
ตอนแรกมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะ
ทำไมจะไม่ใช่อ่ะฉันก็เห็นอยู่แบบเนี้ย
มันมันมันไม่มันมันเป็นไม้ไม้ชมพูแบบนี้ไงแบบนี้ไง
อ้าไม้นั่นงั้นเหรองั้นรอเดี๋ยวนะมันเป็นอันนี้ใช่หรือเปล่า
นายไปเอาไม้นั่นมาจากไหน
นั่นก็เพราะว่าฉันมีเจ้านี่ไง
อ่
Y lo he
ฉันมีเจ้า
า
conseguido.
เนี่ย
จริงเหรอนายไม่ได้โกหกใช่ไหมฮะ
ฉันยังไม่เคยเห็นบ้านเธอมาก่อนทำไมเธอไม่มีอะไรเลย
ก็ทุกอย่างมันหายไปหมดเลยก็แบบฉันไม่เข้าใจสักนิด
แล้วแมวเธอชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ่อเอ่อผู้ติดตามของนายควรจะเลือกให้ฉันนะแต่ตอนนี้ฉันเรียกมันว่ามันฝรั่งจะได้มีชื่อเรียกเผื่อไว้ไง
มันฝรั่งเหรอ
<laughs> ใช่รู้แหละว่าเป็นชื่อที่แย่แบบมากๆด้วยแต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ
รอเดี๋ยวนะว้าวมันมี sugar อยู่ตรงนี้ด้วย
เอ่อใช่แต่อะไรทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
เอ๊ไม่รู้สิไหนดูรอเดี๋ยวนะ อ้า
เฮ้ อะไรอะตอนไหนกันนะ
เดี๋ยว
ARSEL
เอ๊ะ เอ๊ะ
ARSEL
เอ๊ะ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 
พวกนี้มันอะไร
เอ่อนี่เหรอคืออะไรนี่หมายความว่ายังไง
ทำไมเตียงฉันมาอยู่นี่ ARSEL ARSEL เป็นเป็นนายเอง
Dime.
อ่าดูสิ
เหรอ อาเซล
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตีสิฉันอยู่ใต้บ้านเธอมา
ทำไมทำไม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเธอจับไม่ได้เลยทำไมเธอถึงซื่อบื้อ เธอเกือบจับฉันได้อยู่แล้วเชียวดูนี่พอฉันโผล่หัวออกมาเธอก็ย้ายออกมาเธอเดินผ่านฉันตรงนี้บูมฉันอยู่ใต้บ้านเธอมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เธอเล่นเกมตามชีวิตจริงเลยนะเนี่ย
ฉันก็แค่ และ และฉันก็ไม่รู้มาตลอดเลยแต่ ARSEL แต่ทำหมดนี้ได้ไงนายเอาของฉันไปหมดเลยนาย
A ver.
ไม่รู้หรอว่าฉันใช้เวลาเก็บสะสมอะไร
A ver.
ใช่ก็ดูสิฉันขโมยของเธอไปแล้วแบบนี้เลย
แค่ไหน
ทีนี้ที่เธอจะทำก็คือต้องเล่นไปอีก ยี่สิบ ชั่วโมงเพื่อใช่เก็บทุกอย่างด้านใน sugar นี้ดูสิทั้งหมดนี่เป็นของเธอเลยแต่เธอต้องเอากลับไปที่เดิมถ้างั้นก็ลาละอามโชคดีฉันไปนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยบอกให้ฉันรออีกตั้งยี่สิบชั่วโมงในเดดบาร์เพื่อเลี้ยงของใหม่อย่างนั้นเหรอ ARSEL สาบานเลยนายจะต้องชดใช้คราวหน้านั่นแหละที่นายจะต้องโดนแกล้ง
และทุกคนฝากตั้งชื่อน้องเหมียวด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ